ฝากละครคุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นห่านไม่ใช่หงส์นะครับโค้งสุดท้ายแล้ว อี พี ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ครับผมก็ฝากให้กำลังใจคุณช้างด้วยในการที่จะคอยไปให้ทั้งคู่เนี่ยคอยรักกันด้วยราบรื่นแล้วก็คอยเป็นกาวเชื่อมใจให้กับคุณแม่เนี่ยมายอมรับในตัวแม่บุญตาสักทีหนึ่งครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยครับ
ค่ะเรนเดียล่ะคะ
ค่ะก็อยากจะฝากทุกคนนะคะ ดูละครสามตอนสุดท้ายคือจะบอกว่าสำคัญมากจริง ๆ อยากให้ดูสดกันเยอะๆ เพราะว่าอยากให้ทุกคนลุ้นไปพร้อม ๆกัน และถึงลำเจียกจะไม่อยู่แล้ว แต่ก็ให้ลุ้นอีกว่าลำเจียกจะมาอีกไหม อันนี้ก็อยากให้ลุ้นกันอีกทีค่ะ อยากฝากละครใช่ค่ะ
ค่ะ คุณป๊อปล่ะคะ
โอเคครับ ก็ ก็ ยี่สิบ ตอนเนี่ยมันมีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมาย แต่ผมรับรองว่าอีก สาม ตอนสุดท้ายเนี่ยเรื่องเยอะกว่าเดิมแน่นอน
เรื่อง
ยังมีเรื่องให้ตื่นเต้นแล้วก็ลุ้นแบบต่อกันจนจบไปเลยจน ยี่สิบสาม อี พี อะไรเงี้ยครับ ก็ยังไงฝากติดตามแล้วก็ให้กำลังใจพ่อเผือกด้วยนะครับ ในคุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นห่านมิใช่หงส์อีก สาม ตอนสุดท้ายครับ
ค่ะ อะไรอ่ะ ทำไมเธอกรี๊ดกับที่รักของฉันน่ะ
ป๊อปแฟนป๊อป
เขา มีป้าย มีป้ายนู่นอันนั้นชูอย่างใหญ่โบนี่มุบมิบอยู่ตรงเอว เออ
น่ารักน่ารัก
น่ารักน่ารักอ่ะน้องจีน่า
ค่ะก็ฝากละครเรื่องคุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นห่านมิใช่หงส์นะคะ ต้องบอกว่าที่ผ่านมาสนุกเข้มข้นมากแล้ว แต่ว่า อี พี ที่เหลือเนี่ยสนุกสนุกมากๆ คือพลาดไม่ได้เลย ถ้าใครพลาดสัก อี พี คือจะคุยกับเพื่อนไม่รู้เรื่องเลย เพราะว่ามันสนุกมากๆค่ะทุกคนฝากด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยแล้วก็ขอให้ทุกคนไปดูสดกันเยอะๆนะคะ
นี่
เก่งมากลูกเก่งมาก
คุณโบคุณโบให้กำลังใจน้องแบบ
เป็นกำลังใจให้มากๆหายใจเข้าลึก ค่ะก็สามตอนสุดท้ายย้ำอีกครั้งนึงนะคะอยากเชิญชวนทุกคนนะคะให้มารับชมละครนะคะด้วยคุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นห่านไม่ใช่หงส์นะคะทางช่องสามนะคะเวลาสองทุ่มครึ่งเป็นต้นไปก็คือเริ่มเปิดทีวีดูได้เลยหรือว่าสองทุ่มปั๊บนั่งหน้าจอทีวีก็ได้หรือว่าจะรับชมทางออนไลน์ก็ได้สำหรับใครที่ไม่ว่างแต่อยากให้ดูสดมากๆเลยนะคะก็ โบเชื่อว่าอาจจะมีหลายๆคนได้เสียน้ำตาเพราะโบอีกครั้งหนึ่งก็เป็นได้
เฮ้
นะคะใช่ไหม
ย
Spoil ปะเนี่ย spoil หรือเปล่า
คะ ก็ต้อง spoil หน่อยนึงเพราะอยากให้เขาดูจริงๆจริงๆอยากจะเล่าให้ฟังทั้งหมดเลยแล้วไปดูภาพก็ได้แต่แต่ก็อยากจะแบบเก็บไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมีตรงนี้มีใครได้รับชมละครของพวกเราบ้างไหมคะ
นี่ดูหมดเลยเนี่ยดูหมดเลย
มีไหม ข้างบนมีไหม
นี่ดูหมดเลยด้านบนก็ดูอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เรามาดูพร้อมๆกันด้านหลัง
อุ้ย เอ้ย ยังไม่มา
อ๋อละครยังไม่มา
ไม่มาไม่มา
มาวันเอ่อวันไหนนะอ๋อพุธพฤหัส
พุธพฤหัส
พุธพฤหัส พุธพฤหัสนะ
มาวันพุธพฤหัสนะคะทุกคนพี่พลฝากต่อเลยค่ะ
ค่ะ
โอ้เขาฝากกันไปหมดแล้วเนาะ
ค่ะ
ก็ฝากอีกครั้งนึงแล้วกันนะครับผมสามตอนสุดท้ายในคุณพี่เจ้าขาที่ใช้เป็นห่านไม่ใช่หงส์นะครับทุกคืนวันพุธพฤหัสสองทุ่มครึ่งนะครับผมทางช่องสามก็ก่อนสองทุ่มครึ่งเนี่ยถ้าไม่มีอะไรทำนะครับก็มาเดินเซ็นทรัลนครปฐมได้นะครับผม
อ่ะถูกต้อง
แล้วก็พอสองทุ่มครึ่งปุ๊บกลับบ้านไปเปิดทีวีดูคุณพี่เจ้าขาที่ใช้เป็นห่านไม่ใช่หงส์ครับ
ถูกต้องค่ะ
ก็คือมาเดินเซ็นทรัลแล้วก็พอเดินกินข้าวเย็นเสร็จปุ๊บกลับบ้านเปิดทีวี
ใช่ครับ
ใช่
ดูพวกเราทั้งหกคนได้เลย
ใช่ค่ะ
ครับ
เออ ขอเสียงปรบมือให้นักแสดงทั้งหกท่านด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แต่ว่าทั้งหกท่านยังอยู่กับเราบนเวทีอยู่นะคะ เพื่อเฉลิมฉลอง